ฝนบ่แห้งฝนบ่มา กะพาพี่น้องมาสาปลาคือเก่าละพี่น้อง ปวดแอวเราเพิ่น <laughs> สาปลาหากินหาอยากน้ำห้วยน้ำหอง นั่นนั่นปลาดุกขึ้นปลาคอ
จังวะ
ปลาดุกขึ้นปลาคอ
มันก็เต็มแห้ง
มันปลาคอบ่ แม่เบิ่งคือปลาดุกมันนั่นเลย มันมาเตยสูนเพิ่น นั่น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 
เอายกขึ้น
ปลายัง
ปลายังก็สิเห็นบาดนี้ละปลาดุก
โอ้ปลาดุกตัวบักใหญ่นึงเลยพี่น้อง ใบใหม่คือปลากา เห็นบ่
ปลากาปลากาโอ้ตัวงามเลย
โอ้
ตัวงาม
ตัวใหญ่
ปลากา
อ้าวปลากาก็มีหลายตัว นั่นบักหอยเอาให้นี่
ยังก็เต็บๆเขานี่
ปลากระเดิดปลากระเดิด
หอย
ค่ะขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เช้าวันที่ เท่าไรคือพอเตย11บ่ มื้อนี้วันที่11 เมษายนพศ2566โอ้67เนาะพี่น้องลง <laughs> มื้อนี้นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกภาษาป่าอีกคือเก่าละพี่น้อง มาหากินหาอยาก
โอ้หอยน้ำหอยน้ำไปเตย
<laughs> ฝนบ่แห้งฝนบ่มา กะพาพี่น้องมาสาปลาคือเก่าละพี่น้อง ปวดแอวเราเพิ่น <laughs> สาปลาหากินหาอยากน้ำห้วยน้ำหอง บ้านนุ่นขอตำบลนุ่นขออำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเลยพี่น้อง ฝนก็ตกเป็นหม่องเป็นบอนพี่น้องมาลุ้นเบิงว่าสิมานได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะ ซื้ออาหารการกินตลาดกะ กินกะพ่อปานนันพี่น้องเอ้ย บ่คืออาหารที่เฮาหาเอง มาลุ้นมาส้มเบิงมื้อนี้สิได้หน่อยได้หลายบ่เนาะพี่น้องเนาะ
น้ำบ่เตะเลยเนาะ
พอเตยปวดเอวขนาด <laughs> สิได้พัดเปลี่ยนกันเลยพี่น้อง <laughs> เอามาลุ้นยาวๆน้ำกันเบิงสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้ เริ่มบกแล้วล่ะพี่น้องมานี่
นี่หอปลาตองเด้อนะปลาเตยบ้าน
ปลาตองปลาตองก็มี อ้าว ปลาซิวเข่าบ่น่ะ
เสี้ยวเขาปลาเสี้ยวเขา
อ๋อ
ปลาเสี่ยมก็มีเด้อพี่น้อง เอาสองปลาเสี่ยม สายังมันบกอยู่หรอกพี่น้อง
ปลาเสื่อมสองตัว
ซิ่ว ปลากระเดิดแน่เด้อ
ปลากระเดิดปลาสลิดหน่อย
อืมอีกตัวนึงเว้ยปลาเสี่ยม
อู้สาม
ยังอีเตาก็มีบัด
เก็บอันนี้ปลาซิวไปหมก หากินก็พอได้กินได้อยากอยู่เนาะพ่อเต้ย
ฝนบ่ตกฝนตกก็บ่แห้ง
ฝนบ่ตก ฝนบ่แห้งกันบ้านแม่เตย
น้ำก็เริ่มขอขอดแล้วละห้วยหน้าพ่อเตยก็ได้ พี่พ่อเตยก็เริ่มบ่มีน้ำหดแล้ว
แห้งคัก
ที่จะเป็นได้ไปถ้าเก็บตากละพี่น้องบ้าน
แม่นอะ มีมาในตาแล้วล่ะ
เอาเถาไปถือสวิงไปใส่อีก
น้ำกำลังเริ่มบก
น้ำกำลังเริ่มบกกำลังเริ่มไหลกลับกลับไปนั่น
อะ <laughs> มันมานมันมาน
เอามา
ปลาคอน้อยปลาคอน้อยเอาไหม
เดี๋ยวขอไล่ลงไปหันละ หากินไปเรื่อยๆพี่น้องหัว ก็บ่ อันนี้ซื้อกินหลายก็บ่มีเงินพี่น้องเออ กินก็บ่อยากกินแต่ปลาอันนี้
เป็นปลากระเดิด อาหารตลาดมันก็บ่แซ่บคืออาหารเฮาหาเองนี่ล่ะ
หาปูหาปลาหาถวยแม่งก็จีจื้อจอกไปเถอะล่ะพี่น้อง
อาหารบ้านๆเฮามันกินมันแซ่บ ปลาหยัง
ถึง เด้อเล่นขี้ต้มพอเตยเด้อ
<laughs> พาเล่นขี้ตมแต่เช้ามื้อนี้ ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่เตยสิ เล่นขี้ต้มซอยพ่อเตยก่อนบันจะข้าว เห็นบ่ละพ่อเตย มีปลาบ่ละเฮา
ไปเรื่อยๆ เดือด
ผุดตัวหนึ่งดีดอยู่ไหน
น้ำก็ไหลลงเร็วพี่น้องเอ้ย
นั่นๆๆเออนั่นหันละนี่มานั่นดิเห็นแต่หลังมันนั่นบ่แม่นบ่ เออในหมองมือเจ้าค้างทั้งนี้นี่
อยู่บ่
เออนี่หันละนั่นดินั่นนั่น ปลาคอบ่
บ่แม่นเนาะปลาหยังก็บ่
นี่ปลาเข็ ปลากระเดิด
โอ้ปลากา
โอ้ปลากา
นี่หัวปลากาเด้อบาด
โอ้ย ตัวใหญ่เติบอยู่ปลากาพี่น้อง เอ้า ปลากาก็มี หน้าแม่เตยบ่ธรรมดาตัวนี่
ไก่เขียนไก่อันนี้พี่น้อง มีปลา
บักหอยเอาในเด้อ
แปลกๆเปิกๆมาให้เห็น
หอยก็เอาเนี่ยอ้วนเด้อมื้อนั้นไปใส่ตำบักหุ่ง
ถ้าบ่งุ้มเลยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยน้ำไหลกลับ
สาน้ำออกไปเรื่อยๆงมไปเรื่อยๆ
ไปสาน้ำมาเถอะ
ไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวสิวิทน้ำออกอีก แต่ก่อนน้ำเพิ่นไหลมาเรื่อยๆเนาะ ใบใหม่คือปากกา เห็นบ่เออ
ปากกาปากกาอู้ตัวงามเว้ย้
โอ
ตัวงามตัวงามปากกาฮะ
ตัวใหญ่ๆอ้าวปากกาก็มีหลายตัวนี่ นั่นบักหอยเอาให้นี่
ยังก็เต็บๆเขานี่
ปลากระเดิดปลากระเดิด
กระเดิดกระเดิด หอย ปลากระเดิดมันจะตัวงามเว้ย
ตัวใหญ่ๆ ปลากาปลาตองง่าย ปลากระเดิด ตีนเซี่ยวๆ
ปลาเข็งก็มี หากินตามบ้านนอกนะพี่น้อง ซื้อกินหลายก็บ่ไหว เอาเขาคักบ่แซ่บซ้ำ ปิ้งปลากระเดิดเด้อ
ทอดเนาะตำบักหุ่ง
ก้อย
ก้อยก็แซ่บ
เป็กเขาใหญ่ๆแบบนึงพี่น้อง
โหด
ก็เตยกินบ่ได้ดอกช่วงนี้
อาการบ่ปกติ
อาการบ่ค่อยดี นะ
พูดตัวหนึ่งอยู่ในไตใหม่
หาหลุนไปน้ำพ่อเตยไปเรื่อยๆนี่ละ เกียกไปนี่ละพ่อเตยต้มนี่ มันคุ้ยเด้อพี่น้องคน เล่นต้มนี่
เห็นตัวมันห่อนร้ายเนาะพี่น้อง มันห่อนร้ายพามันเล่นต้มเล่นน้ำ <laughs> หมู่เขาไปเที่ยว
เขาไปเที่ยวน้ำ
มา
เสียเงินพ่อเตยมาหาจังสิพ่อเตยบ่ได้เสียเด้อนี่
หมู่เขาไปเที่ยวเล่นน้ำเที่ยว แต่พอเตยเล่นน้ำหากินหาอยาก หาสวนหาสา มวนๆเด้อพี่น้องในสงกรานต์นั่นหัวปลากระเดิดบ่เท่านะ
ใช่
นั่นๆนะ พอบ่อยู่นะ
ว่าพ่อบ่เป็นตาย้านแท้
นั่นดีนั่น
นี่ไปกระเดือไปพุ่น
โอ้สองสามโตพุ่น
ใช่ล่ะโอ้นั่น
นั่นดีนะ ปอนพอบ่อยู่
นี่
นั่นดี
มือนี่ก็กำถือปลากระเดิดอีกตัวนี่ ว่า
อ่ะไป
จับปลาสองมืออีหลีตัวนี่
หกแห้งพี่น้อง
แข็ง ช่วงนี้พ่อได้ขึ้นเด้อพ่อเตยขึ้นมือน่ะก็ได้แกงหาเห็ดก็ได้
บ่ได้ไปหาเห็ดเนาะ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆก่อนพี่น้องหากินหาอยากน้ำบานเฮาก่อน
ผลก็ มองแห้งมองบ่อแล้วพี่น้อง
ไปก็อยากให้มันคุ้มค่าแน่เนาะมันก็ ไกลเติบอยู่พี่น้องจากบ้านไป
มันบิดอีกก่อน
เอาแม่เตยเห็นปลาดุกบัดนี้ หลุดออกมาอยู่น้ำมันละ นั่นๆๆปลาดุกของปลาคอ
จังวะ
ปลาดุกของปลาคอ
มันก็เต้นแห้ง
มันปลาคอบ่ แม่เบิ่งคือปลาดุกมันนั่นเลย แม่เตยสูนใช่ไหม นั่นๆๆๆ
เอายกขึ้น
ปลายัง
ปลายังก็สิเห็นบาดนี้ละปลาดุกปลาดุก
โอ้ปลาดุกตัวบักใหญ่นึงเลยพี่น้อง
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
คุณนะโอ้ ปลาดุกตัวใหญ่เลย อ้าวเหลืองหุยเลยผุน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  ปลาดุกปลาดุก ใส่ถังก่อนฮะ
โอ้ กุ้มค่าละละบาทนี่
ตัวบักใหญ่เลย
กุ้มค่าแล้ว
<laughs> โอ้ทอแขนนี่ มานแล้วมานแล้ว พี่น้องก็สรุปคลิปในเสาร์วันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกผ้าหาสอนหาสาแถวไห้แถวหน้าเด้อมื้อนี้ น้ำขอดแห้งพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีหมานอยู่เด้อพี่น้องมีหมานอยู่
ไปยัง
ปลาหยัง คุณนะ เอาปลาโบเบิร์ดแลนออกเสียวๆเอาน้ำกลับคืนพ่อเตยบัด
กลับขึ้นพี่น้องย่านม่วนเอาเพิ่นบ่เห็นเพิ่นด่าเพิ่นตาย
แม่น เอาหมานอยู่เด้อพี่น้อง ปลาดุกปลาคอ
พอได้แล้วแรงอยู่หรอก
ปลา
แล้วเที่ยงแล้วแรง
กระเดิดหน่อยเนาะ ปลาเข็งพี่น้องหรือว่าปลาสลิดหน่อยนี่ล่ะแล้วก็ปลา อิหยังอะพ่อเตย
ปากกาปากกา
ปลากา <laughs> ปลากา
ไก่โดมไก่เคียงก็มีปากกาน้ำพลอยู่เด้อ
ปลากาปลากาพี่น้องหมานปลากานำพร้อมมื้อนี้ อ้าวพี่น้องหากินหาอยาก ซ้ำเฮ็ดออกพี่น้องมันก็ออกอยู่ดอกขันแม่เตยพ่อเตยไปกะได้แกงอยู่เนาะพ่อเตย
แกงอยู่ผัดจะเฮ็ดเวียกอยู่หน้าน้ำพี่น้อง
อย่าเฮ็ดเวียกซ้ำเฮ็ดออกว่าท่านหลายก็เลย
เตรียมงะเตรียม ล้อมหัวล้อมหยังไว้
แม่น ก็เลยพามาสาปลาตั้งแต่เช้าๆพ่อได้กินได้อยากพี่น้อง หากินไปน้ำแน่ล่ะพี่น้อง
หากินไปน้ำเฮ็ดเวียกไปน้ำ
ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ